สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับสวัสดีผู้รับชมเขานี่ครับ นี่ครับพี่หม่ำของเราความน่ารักของพี่หม่ำตอนเช้าครับเอา เอา เอา นี่เอาดู นี่ครับเป็นอาการของช้างตกมันนะครับซึ่งเป็นอาการของพี่หม่ำซึ่งตกมันอย่างรุนแรงนะครับผมก็เลยมาเช็คสภาพหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผม เอา ครับเราก็ไม่ให้รุ่นเลียนแบบครับพฤติกรรมแบบนี้นะครับผมอันตรายนะครับแต่ว่าเรามาดูว่ายังจำผมได้ไหมซึ่งผมเป็นควานเขาเนาะเป็นคนเลี้ยงเขานะครับ ซึ่งเขาเป็นช้างที่ดุร้ายมากนะครับ เป็นช้างที่ดุร้ายมากนะครับเราต้องสร้างความระมัดระวังอย่างเต็มที่นะครับผมไม่ใช่ว่าจะมาทำกันง่ายๆนะครับผม พฤติกรรมแบบนี้นะครับไม่ใช่ว่าเราจะมาทำกันได้ทุกเชือกนะครับเนาะ เป็นการเลี้ยงดูที่มาหลายปีแล้วก็จะรู้นิสัยใจคอดีเนาะ เป็นการเลี้ยงดูมาหลายปีแล้วครับผมเนาะขึ้น นะครับเป็นการเลี้ยงดูที่เราเลี้ยงกันมาหลายปีนะครับ แต่ก็ต้องสร้างความระมัดระวังด้วยนะครับว่าเราอย่าไปทำ เลียนแบบผมได้ทุกเวลานะครับอันนี้คือพี่หม่ำเขาตกน้ำมันอยู่นะครับแต่ผมก็เข้าไปดูเช็คสภาพ แล้วก็เข้าไปดูร่างกายเขาว่าเป็นยังไงบ้างตอนนี้เขาถือว่าดีขึ้นครับดีขึ้นนะครับ แล้วก็ยังตกน้ำมันอยู่เช่นเคยครับยังสั่งได้ครับยังสั่งได้ อยู่ประมาณนี้ยังไม่อันตรายสักเท่าไหร่ครับแต่ว่าก็ต้องป้องกันไว้ก่อนนะครับ อย่าประมาทเด็ดขาดนะครับการประมาทนั้นเกณฑ์บ่อเกิดแห่งความตายนะครับอย่าไปคิดประมาทอย่างเด็ดขาดเลยนะครับผม นะครับผมนี่คือพี่หม่ำของเราซึ่งตกน้ำมันอยู่นะครับแต่ยังสั่งการได้พี่หม่ำจำพ่อได้ไหมลูก จำได้โอเคครับ โอเคโอเคโอเค นะครับผมสวัสดีครับแม่แม่ยังลูก โอเคเสียงใสเหมือนเดิมครับเสียงยังใสอยู่เหมือนเดิมนะครับ พี่หม่ำของเราเสียงยังดี นะครับยังจำเราได้อยู่นะครับผม ผมก็เลยให้ ชมอาการล่าสุดของพี่หม่ำครับตกน้ำมันอยู่นะครับ ซึ่งอาการแบบนี้นะครับถ้าเราไม่ใช่ควานห้ามเข้าใกล้นะครับอันตรายนะครับ ผมเข้าไปต้องระมัดระวังนะครับถึงแม้เขาจะเชื่อฟังผมแต่ว่าผมก็ต้องระวังตัวไว้ครับเพราะว่าอาการประมาณนี้ถ้า ถ้าเป็นบางเชือกนี่ดุเลยครับน้ำมันออกแก้มขนาดนี้ดุแล้วนะพี่น้องนะครับแต่พี่หม่ำก็เป็นช้างดุเป็นต้นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับ แต่ก็ ดูครับ ดูครับพยายามจะ ทักทายเราครับเนี่ยครับโอเคครับพี่หม่ำครับกินหญ้าไปลูกกินหญ้าไป นี่ครับ ขึงหูขึงใส่ต้องอันตรายครับแบบนี้ ต้องระมัดระวังหน่อยนะครับไม่ใช่ว่าเราจะ ประมาทนะครับประมาทไม่ได้นะ พี่น้องการที่ประมาทเนี่ยอันตรายนะครับผมพามาดูเนี่ยคือ ทดสอบความจำของพี่หม่ำว่าจำผมได้ไหมหรือยังมีอาการที่รู้จักผมเหมือนเดิมไหมประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับผม ก็กินอาหารปกตินะครับ เบนไป เบนเอา เนี่ยครับแก้มประมาณนี้ครับ การที่เรามาถ่ายเนี่ยไม่ใช่ว่ามาโชว์ความเก่งความสามารถอะไรนะครับผมแค่มาเช็คสภาพช้างว่าตอนนี้อาการเป็นยังไงบ้างหลังจากผมกลับบ้านมานะครับก็อยู่ประมาณนี้ครับการที่เราเลี้ยงช้างตัวผู้เนี่ยครับผม เราต้องระมัดระวังอย่างพิเศษก็คือตอนตกมันนี่แหละครับการตกมันของช้างเนี่ยหนึ่งปีเขาจะตกถึงหนึ่งครั้งถึงสองครั้งหนึ่งครั้งถึงสองครั้งหนึ่งครั้งประมาณสองเดือนถึงสามเดือน บางเชือกก็สี่เดือนก็มี ตกหนักที่สุดหกเดือนก็มีบางเชือกนะครับบางเชือกแต่ที่หม่ำของเราในปีนี้ตกสองครั้งแล้วตกครั้งหนึ่งก็ไม่ถึงเดือนนะครับครั้งนี้ก็น่าจะไม่ถึงเดือนเหมือนกันน่าจะไม่ค่อยนานเท่าไหร่ นะครับแต่ก็ยังเช็คสภาพดูก็ยังสามารถเข้าใกล้ได้แต่ว่าเราไม่ประมาทเพราะว่าถ้าเราเกิดเราประมาทเนี่ย อันตรายถึงชีวิตเลยนะครับไม่ใช่เรื่องเล่นนะครับทีนี้ผมทำให้ท่านดู อย่าไปลอกเลียนแบบนะครับสำหรับควานช้างหรือผู้ที่รับชมผมอยู่นะครับเพราะว่ามันจะเกิดอันตรายกับชีวิตของท่านได้นะครับที่ผมทำได้เพราะผมเลี้ยงเขาผมรู้นิสัยเขาดีว่าเขามีพฤติกรรมอย่างไรเวลาตกมันเขามีอาการยังไงและผมเข้าไปดูผมก็ต้องเช็คดูก่อนว่า ถ้าเกิดเขาไม่เชื่อฟังผมผมก็เข้าไปใกล้ไม่ได้นะครับการดูแลช้างนะครับถ้าเราไม่เอาใจใส่จริงๆเราจะไม่รู้ถึงนิสัยของช้างนะครับอย่าไปคิดว่าเราเลี้ยงเขามาโดยตลอดแล้วเขาจะกลัวเรานะครับเราอย่าไปคิดอย่างนั้น เราคิดแต่ว่านะครับอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อนะครับความประมาทนั้นก็ก่อให้ถึงบ่อแห่งความตายนะครับผมอย่าอย่าไปประมาทเป็นบ่อเกิดแห่งความตายอยู่แล้ว เราต้องเข้าใจว่า ช้างนะครับเขาเป็นสัตว์ใหญ่บางทีเราอ่านความคิดในใจเขาไม่ออกหรอกว่าเขาทำอะไรนะครับเราต้อง ปลอดภัยไว้ก่อนคือระมัดระวังไว้ก่อนนะครับ แต่ผมเนี่ยจะเข้าไปเนี่ยผมจะสั่งเขาก่อนถามเขาก่อนว่าคุยกันก่อนว่า สั่งเขาดูไม่ใช่คุยกันให้รู้เรื่องนะคือ สั่งเขาดูว่า หันซ้ายหันขวาถ้าเขาทำตามเลยว่าเขายังเชื่อยังยังจำเราได้อยู่เลยถ้าเขาไม่ทำตามเขาจะกระโดดใส่เลยนะพี่น้องคือถ้าเขาไม่จำเราไม่ได้เนี่ย เขาจะโชว์ใส่เราเลยนะครับหรือคือทำร้ายเลยแหละคือโชว์ใส่เลยแต่ตอนนี้เขาจำผมได้นะครับจำได้ ครับเดี๋ยวผมจะลองสั่งให้เขายกงวงเลยนะพี่มัมบนสูง บนสูง ยกงวงสูงโอเค จำได้ไหมลูกจำพ่อได้ไหม โอเคครับโอเคครับกินไปลูกกินหญ้าไปนะครับนี่คือเราสั่งประมาณนี้เดี๋ยวผมสั่งให้เลี้ยวไปฝั่งนู้นถ้าเขาเลี้ยวตามแสดงว่าเขาจำได้นะครับอ่ะเบน เบนไป หันหันข้างไปหันข้างไปเบนไปเบน เบนไป นะครับ เบนไปอีกเบนไป เบนไปอ้าว นิ่งนี่คือเขาจำได้เห็นไหมเขาจำได้เราจะบอกเขานะครับ หมุนเบน หมุนไปหมุนตัวหมุนตัวหมุนตัวเบนเบนไป เบนไปเบนไปเออเอาหันหลังมาโอเค หันหน้ามาเบนมาหันหน้ามาหันหน้ามาหันหน้ามานี่ หันหน้ามานี่โอเค นะครับประมาณนี้ครับคือการทดสอบความจำของเขา แล้วเราอย่าไป ลำลี่ลำไรกับเขาหรืออย่าไปจุกจิกกับเขามากช่วงเขาเป็นแบบนี้นะครับเราอย่าไป ไปบังคับหรือไปสั่งอะไรเขาให้มากเกินไปเพราะว่าบางทีเขาจะหงุดหงิดเร็วกว่า เหตุการณ์ปกตินะครับเพราะเหตุการณ์ปกติเนี่ยเขาก็จะเชื่อฟังเราอยู่แล้วเพราะเขาอารมณ์ดีแต่ช่วงนี้เขาจะอารมณ์ไม่ค่อยดีนะพี่น้องเพราะว่าน้ำมันมันออกมาแล้วมันจะไปถึงกับถ้าตามที่ผมศึกษาดูเหมือนกับว่ามันไปกระทบกับประสาทของสมองทำให้มีความโกรธเร็วขึ้นมีให้ความจำที่จำคนสั้นลงนะครับประมาณนี้ แล้วก็จะมีอาการที่ ดุร้ายก็คือว่าหงุดหงิดเร็วเหมือนคนเราอยู่วัยทองประมาณนั้นนะครับจะอยู่ในวัยทองคุยอะไรก็ไม่ค่อยถูกหูทำอะไรก็ไม่ค่อยถูกตาเท่าไหร่นะครับนั่นคืออาการของช้างตกมันนะครับ นี่คือพี่หม่ำของเราที่กำลังตกน้ำมันอยู่เต็มแก้มอย่างที่ท่านเห็นนะครับผมวันนี้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ท่านการติดตามรับชมผมอย่าลืมครับคลิปของผมท่านอยากชมให้กดไปที่ช่อง PlaiMam Channel พิมพ์ค้นหาช่อง PlaiMam ChannelYoutube ท่านจะเห็นช้างของเราแล้วก็ได้เห็นผมนะครับตอนนี้นะครับอยากให้ท่านพิมพ์หาเอานะครับผมชื่อช่อง PlaiMam Channel เพราะว่าจะได้เห็นช่องจริงๆเสียงจริงๆของผมเองนะครับผมเพราะช่วงนี้หลายท่านอาจจะสับสนได้นะครับว่ามีช่องช้างขึ้นมาเยอะนะครับก็เราอยากให้ท่านพิมพ์ไปหาแล้วก็ ช่อง PlaiMam Channel ของเราถึงจะได้เห็นน้องใบบุญนะครับแล้วก็เห็นช้างทุกๆเชือกนะครับผมก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านขอฝากด้วยครับผมตอนนี้ช่องช้างก็เกิดขึ้นมาเยอะก็อยากให้ท่านช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยเพื่อจะเป็นอีกทางหนึ่งที่จะเป็นทางรอดของทีมงานช้างตกงานของเรานะครับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณไปยัง เอฟ ซี ท่านในการติดตามรับชมขอให้ท่านจงมีความสุขความเจริญนะครับที่การสิ่งใดสมปรารถนาทุกประการอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์ช่องของเราด้วยนะครับวันนี้ผมก็ขอจบคลิปไปเพียงนี้พี่หม่ำครับลาแม่แม่ เอฟ ซี แล้วสวัสดีครับเลย ครับสวยๆ ครับดีครับผมสวยๆลูก ดีครับ ยังครับยังยังยังดูยังหูยังคึงหูอยู่นะทำตามแต่หูยังคึงอยู่นะพี่น้องเห็นไหม นะครับแต่ก็ยังจำได้ นะครับ เราต้องติดโซ่เขาไว้นะพี่น้องถ้าเราไม่ติดโซ่ไม่ได้นะอันตรายนะครับตอนนี้นะครับ โอเคครับพี่หม่ำครับโอเคครับผม นะครับก็ขอบคุณไปยังผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับวันนี้ผมก็มาถ่ายทอดพงพี่หม่ำให้ชมกันถึง เอ็ม พี สอง นะครับเพราะว่าเป็นคลิปที่สองแล้วที่ผมถ่ายช้างตกมันให้ชมกันนะครับนี่คือหลายท่านตามหาพี่หม่ำของเราเป็นยังไงบ้างนะผมก็เลยให้เห็นประมาณนี้นะครับ เพื่อหายคิดถึงครับเพื่อให้หายคิดถึงนี่คือพี่หม่ำของเราสุดหล่อของเรานะครับ นี่ครับกินอาหารปกติครับเราเตรียมอาหารให้กินปกติถึงตกมันผมก็ไม่ให้อดอาหารนะครับผมให้กินปกตินะครับ ดูแลเขาเหมือนเดิมนะครับผมเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ อันนี้ก็ขอจบคลิปนะครับผมขอให้ท่านยังมีความสุขความเจริญทุกท่านครับอย่าลืมนะครับผมกดไลค์กดแชร์บ๊ายบาย บ๊ายบาย โอเคจ้า